พระอาจารย์ครับ พวกเทวดาชอบมาฟังธรรมแบบไหนมากที่สุดครับ
เทวดาเนี่ยชอบไปสถานที่ที่มีบุญ ที่ไหนที่มีบุญมีการเจริญพระพุทธมนต์ชอบฟังธรรม ชอบบทสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์เนี่ยเทวดาจะชอบ เพราะว่าอาหารของเทวดาก็คือบุญ และถ้าที่ตรงไหนเนี่ย มีผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย เทวดาเนี่ยไม่กล้าบินข้ามหัวนะ เทวดาเนี่ยจะต้องหยุดก่อนแล้วก็ทำประทักษิณก่อนไป ที่มาปฏิบัติธรรม เหมือนทำประทักษิณเจดีย์ ผู้รักษาศีลบำเพ็ญจิตตภาวนา เทวดาก็ชอบลองของก็มีนะ ดูสินะไอคนนี้ มันประพฤติธรรมจริงหรือเปล่า นะก็แทรกมาลอง เหมือนกัน ให้หวยบ้าง นะ พอเขาเห็นกิเลสแทรกออกมาปุ๊บเนี่ย เทวดาก็ ส่ายหน้าเลย หลอกลวง เขาก็รู้นะ เขาก็มีหน่วยลองของเหมือนกัน